คำเตือนรายการแปลกๆป่ะเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ
คำเตือน
18 ปีขึ้นไป
อาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
และสุดท้ายนี้รายการเราไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนดื่มเหล้าเด้อใช่ไหม
ใช่ เพราะทุกประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์สอนใจเนอะ
อีฟังแล้วทำตามนะจ๊ะ
เริ่มเลยไปค่ะ
สวัสดีครับทางนี้
ดีค่ะ นี้
เล่นอะไรอ่ะ มึง
ไม่เตรียมกันก่อนอ่ะ
ไม่สนุกแล้วนะเอาใหม่3 4สวัสดีทางนี้
เอา
นี่มึงเคยทำรายการปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการ
แปลกแปลกป้า
จะเห็นว่าพวกเรามีความแบบว่าเรียบร้อยนิดนึงอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าวันนี้เรามีแบบเขาบอกเลยนะคนพิเศษ
แปลกจริง ว่า โอ๊ย
ไม่ได้พูดดังขนาดนั้นลี่
ไม่จะพูดวันนี้เราแปลกจริงเพราะเราอยู่นอกสถานที่
เอ้ยไม่เคยทำอะไรนอกสถานที่เลยเพราะว่าปกติแต่แบบเราจะมีสตูของเราแล้วที่ทุกคนจะรู้ว่าเอ้ยนี่คือรายการเรานะแต่วันนี้อาจจะแปลกตาแปลกหูแปลกจิตแปลกใจแต่บอกเลยว่าเขาใจดีกับเราเพราะ
อ๋อโอเค ใจ เพราะอะไร
เอ้า อีลี่ส่งใหญ่มากนะเมื่อกี้เพราะว่าเรามีลูก
ลูกค้า
ทำมาประมาณ 7-8 EP
เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเพราะแขกรับเชิญของเราอยู่ข้างในแล้ว
ถูกต้องเราเข้าไปเลยไหม
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยไปค่ะ
ไป ยังไม่ได้บอกเลยว่าที่ไหน Open Com In ไว้ชื่อยาวมากนะ
กูพูดถึงว่าชื่อนะ
แต่ว่าชื่อเขาเป็นภาษาไทย
อ่ะ
เปิดทุกวัน
กังนัมคลินิก
ว้าวเธอเอาจริงป่ะเห็นมาหลายรายการแล้วไม่คิดไม่ฝันว่าเธอผ่านเข้ามาเหมือนว่าสายตาฉันไม่เคยเห็นกันมาก่อนแต่ว่าเห็นแล้ววันนี้เข้าไปข้างในเลยจ้า
เห็นแล้ววันนี้ เข้าไปเลยจ้ะ สวัสดีสวัสดีค่ะ
น้องอยู่ไหนอ่ะ
หาซิไป
เราเข้าไปดูกันดูครับว่าข้างในเนี้ยมันเป็นเขาวงกตลุง โอ๊ย
หนูไม่คิดแต่ลูกหนูออกมาได้แล้ว
ขอโทษนะถ้าหลบขนาดเนี้ยสวัสดีครับเฟียสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยไม่ใช่
อยู่นี่
อ๋อ
โอเควุ่นวายไปหมดแล้ว
ดี
สวัสดีครับเฟีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเฟีย
ส
สวัสดีครับ
สไม่ใช่จะเกินเบอร์ไปนิดนึงเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
การทักทาย จบนะคะก็คือตอนนี้
จ้า
อือหือ
กังนำกังใจเนี่ยนะพี่จะบอกให้พี่จะกรอกหูเลยว่ากังนำกังใจตัวนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆคือตอนนี้แค่
อืม
add ไลน์กังนำคลินิกลี่แค่ add ไลน์
อ๋อ อืม
กังนัมคลินิกใช่
กังนำคลินิก ได้ทำเลเซอร์ขนเลเซอร์ใจฟรี1ครั้งมูลค่า699 บาทจะบอกให้เลยนะอย่าเพิ่งพูดกูขอพูดก่อนกูยังพูดไม่จบกูจะบอกว่าถ้าเขาไม่ดีไม่เลิศไม่ปังจริงอ่ะเขาไม่ให้ทำฟรีแต่ครั้งแรกค่ะ
699 บาท จะบอกว่าลูกค้าใหม่เท่านั้นเฉพาะลูกค้าใหม่นะจ๊ะแต่เราถามเฟียก่อนว่าหนูเคยเลเซอร์อะไรหรือเปล่าเคยไหม
อืม
เคยไหม
ในชีวิตนี้เคยเลเซอร์ไหม
เคยเลเซอร์ขนขาครับแล้วก็หนวดเนี่ยขา
เป็นไง
อุ้ย
มึงวาย
ขอโทษนะ
วาย
เนี่ยกูอีก
ใช่
นี่ขนขา
ไม่แต่จะบอกว่าที่นี่คือเขาใช้เครื่องที่ดีมากเป็น Long Pulse ND Yag ก็คือเข้าถึงรากถึงโคนคือเข้าลึกมากแล้วบางทีอ่ะคนเขาใช้เป็นอะไรนะ
Yes sir
IPL คนเขาซื้อ IPL มาใช้เอง ซึ่งอันนั้นไปทำให้เราเหมือนแบบขนครุฑ
ขนคุดคุดขน
อ๋อ
ไม่ใช่ขนครุฑ
คือถ้าเกิดขนครุฑแล้วมันต้องมาซ่อมไงเธอเข้าใจปะถ้าเกิดเราไม่อยากจะได้ขนครุฑเราก็มาที่นี่เลยกังนัมคลินิกเท่านั้น
และความปังอะไรรู้ปะ Long Pulse ND เนี่ยค่าเครื่องของเขาอะ 2.5 ล้านค่ะแพงกว่าบ้านกูอีกค่ะชีวิตกูอะแพงกว่าชีวิตกูที่มีมาทั้งหมดเนี่ย
2.5 ล้านปัง ถ้าเหมือนนึกถึงเลเซอร์ต้องนึกถึงกังนัมคลินิกเท่านั้น
มึงเฟียสอยากทำแล้วเนี่ยเฟียสอยากทำไหมอะ
มากัน อยากทำแล้วตอนนี้อยากทำมาก
ส่วนไหน
ส่วนไหน
อยากทำทั้งตัวเลยตอนนี้
อยากทำส่วนไหน
อุ้ย
เพราะว่าได้ข่าวว่าดีมาก
ใช
ใช่แต่ว่าช่วงโคนช่วงอะไรเงี้ยพี่จะเป็นคนทำให้นะ
หมอ่ อ๋อ
หมายถึงว่าช่วงโคนจะหลด
อ๋
อ๋ออ๋
ปลาย
อ
พี่
อ
แต่วันนี้เลือกเป็นโซนนี้ปะโซนแขนใช่ไหม
อ่าเป็นแขนครับแขนตรงนี้
โซนแขนแล้วจุกูแรจุกูใจอะได้ไหม
ก็ได้หมด
ก็ได้หมด
ได้หมด
มันทำได้ทั้งตัว
อืม
ใช่เดี๋ยวให้น้องถอดเสื้อเลยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเช็คก่อนว่ามีขนส่วนไหนบ้างใช่ไหมล่ะ
ได้ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อโอเค
ไปต่อข้างในดีกว่าปะ
อุ้ย อุ้ย ตัดบทกูเลยแบบนี้เลย
ไปละ
เขาไม่
หายไปเลย
ไปละ
อยากยุ่งกับมัน
โอเคจบ
มาเริ่มเลย
ไม่ก็คือว่าน้องเฟียสจะทำขนจักรแลใช่ไหมครับพี่ขอดูหน่อยได้ไหมขอชื่นชม
ใช่ครับ
พี่ว่า
โอ้ย
คือจะบอกว่าที่กังนำอ่ะทำขนรักแร้ฟรีครั้งแรกสำหรับลูกค้าใหม่ในราคา699
อ่า
บาทแต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าจะทำแค่ข้างเดียว
เขาเก่าเลยข้างเดียว
แต่ลูกค้าใหม่จะทำสองข้างเพื่อว่าเป็น feeling ไม่ช็อต feel แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าเก่าจะเป็นช็อตไปเลย หรืออีกเครื่องนึงอ่ะลูกค้าจะทำเอง
เพราะว่าจะได้มาอีกรอบ
ถูก
อ๋อ
ไม่ใช่จ้าเขาทำสองข้างเข้ากันและก็คือยิงแบบถึงรากถึงโคนถึงแก่นเราจะบอกว่ารอบต่อไปรอบสองรอบสามจะเป็นขนอ่อนแล้วมันก็จะค่อยหลุดร่วงไป
โคน แล้วก็กลายก็คือไม่มีไปแล้ว
อ่ะเฟียสนอน
มา
ไม่อยากนอนไม่อยากทำละ
เลยเดี๋ยวพี่ ได้เดี๋ยวพี่เริ่มทำให้ก่อนเพราะว่าจุดนี้มันเป็นโปรโมชั่นมาของกังนำมันจะมีการนวด
อ๋อ
นวดให้นวดให้
ก่อน นวดผ่อนคลาย
มันมีนวดด้วยเหรอ่ะ
อ๋อก่อนอื่นเราก็ต้องไอ้นี่ก่อนใช่ไหมพี่เอาขนออกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
มันจั๊กจี้เหมือนกัน <laughs> มันแบบเสียวๆแปลก
หาสิอะไรอุ้ยเธอเอาจริงปะทานน่ะ
หิวแล้วนั่นหิวอ๋อ
หิวข้าวไม่หิวข้าวมากแล้วโตงอไปหมดแล้วทุกคนมันเป็น feel แบบมวนท้องเพราะว่ามันเช้าด้วย
ๆอ๋อ
ใจบดีฉันไม่ชอบฉันชอบขนจักรแร้ฉันชอบดูมันเซ็กซี่เวลาทำเนี้ย
อ๋อ
มันเหมือนทาซาน
คนอื่นโกนหมดแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าคนอื่น
ยังเหลืออยู่อยากดูไหมล่ะ
อยากดูไหมคะ
ไฟดับเลยเหรออีเล่ไฟดับเลยเหรออีเล่ ตกใจนึกว่าเจ้าที่
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องเฟียสทำนะคะแล้วเราดูว่าตอนจบเนี่ยมันจะเนียนกริบขนาดไหนนะจ๊ะทำไปนะลูก
แต่บอกเลยนะว่าแค่นี้ก็เนียนแล้วนะในส่วนของผิวและเรือนร่างเขา
แต่ถ้าเกิดเลเซอร์มันจะเนียนกว่านี้เพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได
ถูกต้องเพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้ว่าซานแล้วตอนนี้เขามีสาขาต่างจังหวัดด้วยเธอเข้าใจปะมีเซ็นทรัลอุดรเซ็นทรัลพัทยาแล้วก็เดอะมอลล์โคราชและที่อื่นๆอีกมากมายบอกเลย
้ ตัดด้วย ละมอโคราช อีกมากมายก็คือรวมทั้งหมดคือ22 สาขานั่นแหละจ้ะ
จบปึ้ง
เลิศ เนาะหนูทำได้เลยนะลูกเดี๋ยวจะกลับมานะจ๊ะ
บ้ามา
โอ้ย เราหลังจากที่อยู่จากกังนำแล้วเราก็มาที่นี่เลย
นี่เลย
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนตอนนี้เราอยู่ไหน
เราอยู่ที่ร้านจักเอกมัย
จ้าอีก
ภาษาอะไรคะ
ถ้าเป็นภาษาไทยต้องเรียกว่าเสือเอกมัยแต่ถ้าเป็นภาษาฟิลิปปินส์
ใช่ ชอบเอกมัย
อะไรไม่ได้ว่ะ
อันนี้เป็นภาษาช็อต feel
เออ
เลย
แต่วันนี้เรามาเจอกับน้องเฟียส
ครับ
ในภาษารักนะจ๊ะเฟียส
ใช่ ภาษาอะไรคะภาษา ดูหน้าเขาสิหน้าเขาอยากได้เธอไหม
อ๋อดีดีดีครับดีดีดี
บูลลี่นะ แต่ว่าน้องเฟียสเนี่ยเขามาเขาโด่งดังมาจากโซตัส
โซตัสคือ
ซีรีส์ครับ
มันไม่ได้คิดว่าโซตัสคือซีรีส์มันคิดว่า
มันคิดว่า
คำว่าโซตัสเนี่ยคืออะไร
โซตัสเนี่ยคืออะไร ก็ที่เขาขายของไง
อ๋อ
นั่นมันโลตัส
โซตัสก็เหมือนโซตัส
โซตัสเนี่ยนะมันคือการรับน้องเป็นการรับน้องที่มันเป็น feel แบบว่าเหมือนเป็นการแบบว้ากแล้วแบบ
อ๋อ
ขอโทษนะ
ในมหาลัย
มึงเหี้ยอะไรบ้าง
แล้วมึงจำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องไหม
แต่มึงไม่รู้สักเรื่องเลยไม่ได้นะชีวิตเกิดมาทำไมอ้อยงงนะเฟียสเข้าใจใช่ปะเข้าใจพี่ยัง
เข้าใจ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 
เออแปลกๆนะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เนี่ย
เหนื่อยกลับได้เลยปะ
เหนื่อยไหม ไม่ไม่
หลังจากโซตัสปุ๊บแล้วมีผลงานอะไรอีกไหม
อ่ะ ก็มีThe Gifted ครับภาคแรกภาคสองแล้วก็จะมีซีรีส์อะไรทั่วไปแล้วก็เป็น
อ่ะ The Gifted เคยดู
part นักร้องด้วย
เฮ้ย
ศิลปินนักร้องด้วย
ซึ่งตอนนี้น้องเขาเป็นนักร้องน้องเขาชอบร้องเพลง
ใช่
โช
น้องเขาร้องเพลง
ใช่
ว์ได้ไหม
เพราะมากแต่ขอเก็บไว้ท้ายคลิปได้ไหม
อยู่ ได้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 
น้องให้น้องเขาเต้นแล้วก็ร้อง
แล้วตัดต่อไม่มีหรอ ถ่ายตอนนี้แล้วตัดท้ายคลิปไม่ได้หรอ
เก็บไว้เป็นกิมมิคเก็บไว้เป็นกิมมิคให้เขาหน่อย
หรืออยากจะร้องตอนนี้ก็ได้
ก็ไม่ได้เลย
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยใจเย็นใจเย็นมา
ขอพูดถึงเรื่องเล่าในวงเล่าหน่อยขอย้อนอดีตหนูคือหนูมาจากเชียงใหม่
อ่ะ อ่าใช่ครับอืม
พูดเหนือได้ก็เจ้า
ฟังได้แต่ว่าพูดไม่ค่อยได้
ฮักตัวขนาด
ฮักเหมือนกันเออ
เข้าใจกับเจ้า
เออ
อีวอก
อีบอกแปลว่าอะไร
วอกแปลว่าสวยที่สุด
เอาดี
จริง
เรื่องจริงอะ
ๆอ๋อ
จริง
และมีอันนึงอีอันนึงที่อันนี้เป็นคำชมที่เขาติดปากเลยอีซึ้งตึง
ขอบคุณค่ะ ซึ่งแปลว่าอะไร
สวยมากหยาดเยิ้มเหมือนแบบเพชรประกายแพรวพราว
สวยไม่ไหว สวย
จริงเหรอ
จริง
แบบปังปุริเย่
คำสุดท้าย งาวงาวแปลว่านี่สะพรึง
อืม
จริงเหรอ
gorgeous gorgeous
ก็ได้
gorgeous
งาว
เงาเงา แปลว่าอะไรเอาดีๆ
แปลว่าโง่
งาว
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เรา
มันไม่ใช่แต่คำแรกแล้วคนต่างจังหวัดเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะเริ่มเที่ยวตอนเด็กเมื่อก่อนต่างจังหวัดแบบมันไม่ค่อยเคร่งมากอะไรเงี้ยเราก็เข้าร้านได้เลยอะไรเงี้ยเริ่มเที่ยวตอน 14 15พอไปเที่ยวเราก็เริ่มเห็นว่าเขาเริ่มสตาร์ทตั้งแต่6โมงเย็นทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยต่างกับกรุงเทพมาก
สตาร์ทเร็วมากเลยนะ
กรุงเทพนี่จะเริ่มแบบ3 4ทุ่มใช่ไหม
ใช
ใช่เออ
่
3-4 ทุ่มรัดกระเทยกระเทยยังแต่งตัวอยู่เลยค่ะ
อยู่เลยจริง 6 โมงคือกินข้าวเย็น
แต่ว่าเชียงใหม่ก็เปิดยันเช้านะเมื่อก่อนอะ
แล้วเราเที่ยวถึงเช้าไหม
ก็ยันเช้าก็แบบ7 8โมง10โมงอะไรอย่างงี้ก็มี
แล้วเราเมาแบบเละๆเทะๆเลยปะช่วงนั้นช่วงที่เราเที่ยวอะ
ก็บางที ก็เมาเละบางทีก็แบบพอคุมสติได้
เหตุการณ์อะไรที่แบบจำไม่ลืม
เมาจนหัวแตก
ยังไงสิเล่า
ก็คือว่าตอนนั้นนะผมอกหักจากรุ่นพี่คนหนึ่งเขาเรียนที่มชแล้วผมตอนนั้นผมเรียนมัธยมอยู่เราอกหักจากเขาเนี่ยเราก็เลยชวนพี่ที่เรารู้จักอะไปกินเหล้ากันไหมพี่แบบผมไม่โอเคแล้วว่าแบบอยากไปกินเหล้าอะไรเงี้ยก็ชวนกันไป4คน
ยอมใจ
ยอมใจตอนนั้นอายุประมาณน่าจะ17 18ตอนนั้นยังไม่รู้ว่า IH คืออะไร IH มันจะเป็นเหมือนเหล้าประมาณ9ชนิดรวมกันผมจำไม่ได้แต่ว่ารู้ว่าเป็นเหล้านอกหมดเลยพอกิน
เออ
IH เสร็จปุ๊บคือมันหวานไงเราก็เลยคิดว่าแบบมันก็คงไม่เมาหรอกมั้งกิน
มันกินได้เรื่อยๆ
ใช่กินจนหมดแก้วเสร็จปุ๊บต่อด้วยเบียร์นั่งกินไปสักพักหนึ่งแล้วก็ต่อด้วย bucket ต่อ
หา
ใช่ตอนนั้นคือกินกินดุมากคือเมื่อก่อนเป็นคนคอแข็งมากช่วงนั้นจำได้ว่าจัสตินบีเบอร์ดังมากๆชอบใส่กางเกงแบบโหลด
Sorry
ตอนนั้นสูบบุหรี่ด้วยก็ไปสูบบุหรี่หน้าร้านกำลังสูบอย่างนี้อยู่แล้วจู่ๆก็ ปึ๊บแล้วก็ล้มไปเลย
เฮ้ย
ล้มแบบล้มไปเลยแล้วก็หัวก็ไปฟาดกับกระโปรงหน้ารถ
โอ้ my god
แล้วหัวตรงเนี้ยแตกแต่ตอนนี้เลเซอร์ไปแล้วพี่ก็งงว่าเฮ้ยมันหายไปไหนนานจังวะทำไมมันแบบหายไปดูดบุหรี่นานจังเขาก็ออกไปตามเว้ย
อ๋อนี่ แล้วคนรอบข้างเขาไม่ช่วยมึงเลยเหรอ
เออ
คือเขาคิดว่าเราเขาคิดว่าเขา
เมาแล้วฟุบลงไปเฉยๆเหรอ
คงคิดว่าเราเป็นคนสติไม่ดีแล้วมาเมาแล้วก็มานอนเกลื่อนตรงนั้น
มึงแต่เชื่อไหมว่าถ้ามึงกูไม่น่าจะเหมือนคนมาปกติมันน่าจะเป็น feel แบบโบ๊ะอย่างเงี้ยแล้วมันแบบน่าจะเป็นผิดท่าผิด
เออ
คือเราไม่รู้ว่านอนแบบไหนตอนนั้นอะแล้วเขาก็ลากเราเข้าไปในร้านอะภาพที่เราเห็นอะมันเป็นภาพเหมือนแบบไฟกระพริบปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วกางเกงด้วยความโหลดแม่งก็หลุดเราไปตูดไป
ทางอ่ะ
หลุดออกไปแล้วเหลือแต่กางเกงในใ
ก็คือเป็นกางเกงใน
ก็เห็นหมดเลยอ๋อ
ช่
เฮ้ยรถ
แล้วเขาก็ลากเราเข้าร้าน
ชอบ
อยากอยู่ในร้าน
พอตื่นเช้ามามันก็บวมก็เลยไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปเย็บแผลซึ่งก็เป็นการอกหักที่รู้สึกว่าเจ็บที่สุดในชีวิตละ
อ๋อ of course ค่ะ
ไม่ได้เจ็บใจนะเจ็บ
ไม่เจ็บนะเจ็บหัว
เจ็บหัว
หัวมีการปะทะต่อยตีไหมแบบเป็น feel ชายครับชายแท้ครับ
มี เคยแบบว่าไปเที่ยวที่ผับโต๊ะข้างๆมันจะเป็นโต๊ะผู้หญิงเป็นเพื่อนเราที่เรารู้จักกัน
อ่า
เราก็เลยเดินไปทักเขาแล้วทีนี้น่าจะเป็นแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้วแล้วเขาก็เห็นว่าเราทักเขาก็เลยคิดว่าแฟนเก่าเขาอะคุยกับเราอยู่
อืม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  ห่วงก้างนิดนึง
เขาไม่ชอบเราก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งอะเดินมาลากคอเราออกไปนอกร้านลากออกมาปุ๊บเราก็ต่อยเลย
จริงเหรอ มาถึงก็ซัดเลย
แล้วก็ตาผมก็เขียวข้างนึง
ใครชนะเราอยู่แล้ว
มันมีคนมาห้ามก่อน
แล้วเราสู้กับเราแบบโอ้โหสุดๆไปเลยไหม
ก็น่าจะใส่ไม่ยั้งอยู่แล้วเนาะ
เราก็งงดิตอนนั้นเราก็งงว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะแบบคือเราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวไง
อ่าอ่าอ่า
เชี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันไม่ได้ตั้งใจแต่มันก็เกิดขึ้นน่ะ
ใช่ตาเขียวตาโบอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ ตา
ไม่ถึงกับโบ
ไม่ใช่โบ
ไม่โม
โอ้โหต่อยอะไรเหี้ยขนาดยุบ
ตาเขียวตาเขียวตาช้ำ
มึงก็ต้องแรงขนาดไหนอะเป็นทอไปอีสัตว์เอาหมัดออกมามีตาติดมาด้วยค่ะ พี่ไปเชียงใหม่มาพี่รู้สึกว่าร้านเหล้าที่เชียงใหม่แม่งเยอะมากเว้ยแล้ว
เยอะ เยอะมากมีเหตุการณ์ที่แบบอยู่ในผับแล้วแบบผู้หญิงเข้ามาแบบเอ้ยพี่อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อืม ก็มีครับมี
เราเล่นด้วยไหม
ไม่ได้เล่นด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราไปเที่ยวเราก็อยากจะแบบ
เออเราเล่นไหม
enjoy กับเพื่อน
enjoy กับเพื่อนอะไรเงี้ย
เราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะต้องไปหาใครเราไปสนุกสนุกอะไรเงี้ยของเรา
ใช่เราผมเป็นคนชอบดื่มไงเมื่อก่อน
ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าตอนนี้เราไม่ดื่มแล้วดิ
ตอนนี้ไม่ดื่มแล้วครับปีหนึ่งก็ประมาณ2 ครั้ง3 ครั้งอะไรเงี้ย
ปีละ2 ครั้งคือถือว่าแบบว่า
ถือว่าคือ
น้อยมากนะ
สำหรับ
ก็น้อยมากก็น้อย
พี่ว่าน้อยมากทำไม
น้อยมาก
เหตุการณ์อะไรทำไมเราถึงไม่อยากที่จะดื่มแล้ว
เพราะว่าตอนช่วงประมาณ18 19เนี่ยคือเราอยากสูงเราก็เลยไปฝังเข็มเพิ่มความสูง
แล้วเขาห้ามกินเหล้าเหรอ
แล้วเขาห้ามกินเหล้าห้ามสูบบุหรี่ห้ามนอนดึก
อยากสูงเท่าไหร่
อยาก อยากสูง
เกินไปเปรตค่ะอันนั้นน่ะ
เพลงอะ
อยากสูงสัก175
โอเคแล้วตอนนี้เราเท่าไหร่ครับ
แต่ทีนี้ตอนนี้ประมาณ167 168เอาจริงความรู้สึกผมไม่สูงขึ้นนะเพราะว่าเหมือนกระดูกมันปิดไปแล้วมันก็ยืดไปแล้วมันก็เท่านั้นอะ
อ๋อเพราะเรามารักษาตอนที่มันช่วงระยะเวลามันเกินไปแล
ทำไมอยู่ดี
ใช่
้
อย
ใช่
วช่วงอายุ
ากสูงหรืออยากฝังเข็มหรือ
ผมทำงานตอน16แล้วก็เพื่อนในวัยเดียวกันเขาสูง
อ๋อหนูก็เลยอยากจะสูง
ใช่แล้วเขาเวลาแบบใส่เสื้อผ้ามันดูดีอะไรเงี้ย
อ่
อูอยากบ้าง
เราก็เลยอยากสูง
า
อ่ะ
อืม
<laughs>
อืม
ใช่
ทำไม
เนาะ
ดี
ใช่
อยากรู้ว่าเรื่องเพื่อนที่เชียงใหม่มีไหมเหตุการณ์แปลกๆเหตุการณ์ในวงเล่าที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
เออ
อืม ไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มี
กูเอี้ยวสุดๆกูเอี้ยวสุดๆเลยเมื่อกี้
คือถามว่ามันน่าจะมีแต่แค่ว่าเรานึกไม่ออกเพราะว่ามันผ่านมานานมากแล้วไงเออ
มึง comedy สุดๆนานมากแล้ว
มันมีช่วงหนึ่งใน stage หนึ่งของชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราแบบดิ่งลง
อืม
เออเออ
มากๆใช่ไหมมันมีช่วงไหนช่วงที่ออกจากค่ายหรือว่ายังไง
อืม ช่วงสงกรานต์ปีนี้ครับ
อ๋อ
ที่ผ่านมา
ปีนี้เลยเหรอทำไม
ก็
หนักเลยไหมหนักเลยไหม
ตอนนั้นเหมือนปัญหามันเข้ามาหลายอย่าง
อืม
อืม
แล้วก็เราก็แบกไม่ไหวเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากปลีกออกมาจากตรงนั้นอะเรามีอาการที่แบบไม่ค่อยปกติแบบร้องไห้ทุกวันเครียดอะไรก็ไม่รู้เครียดกับสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืมคิดไปก่อนอืมอืม
เออใช่ใช่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรก็เลยทิ้งช่วงหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจไปพบแพทย์
จะถามอยู่ว่าไปพบแพทย์
อ่า
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวละจนมารู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องฝังใจตั้งแต่อดีตตั้งแต่เราตอนเด็กๆอะไร
ไหม
อืมอืม
เงี้ยก็พยายามแก้ไขอยู่ตอนนี้ก็ถามว่าแก้ไขได้100%ไหมก็ยังแต่ก็พยายาม
อืมอืม
แต่ก็ดีขึ้นใช่ไหม
แก้ไขเรื่อยๆ ใช่เพราะว่าเริ่มแบบปล่อยวางมากขึ้นครับผม
ไม่แต่เนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งนะเพราะอะไรรู้ป่ะเป็นคนรู้ตัว
ใช่
ว่าตัวเองไม่ไหวพอ
อืม
ใช่
อืม
คนเราถ้ามันรู้ตัวไม่ไหวเนี่ยมันไปหาหมอเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ที่จะหายแบบหายได้ดีกว่าแล้วก็ฮิวตัวเองได้เร็วคือบางคนจะกลัวกันว่าเฮ้ยการไปพบแพทย์หมายถึงว่าการไปพบจิตแพทย์มันจะกลายว่าเฮ้ยกูเป็นคนบ้าเป้าวะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
คือมันไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
คือการไปพบแพทย์เนี่ยมันโคตรสบายใจเลยเว้ยคือแบบเขาจะรับฟังในสิ่งที่เราเป็นเราแล้วเขาจะไม่จัดเราเลย
ผมพยายามหากิจกรรมอะไรให้ทำตลอดเพราะเขาบอกว่าวันหนึ่งให้ list แบบว่าอยากทำอะไรทำเลย
อืมอืมอืม
แบบมันจะฝืนหน่อยช่วงแรกฝืนจริงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรเลย
อืม
เราก็พยายามแบบออกไปออกกำลังกายไปเจอคนไปนู่นไปนี่มันรู้สึกว่าเหมือนได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ย
ไม่อยากรู้ในส่วนของระยะเวลาที่เรากินเหล้าอย่างเงี้ยเรากินตั้งแต่เท่าไหร่สิบเท่าไหร่นะที่เรากินอะ
เริ่ม14
ถึงเท่าไหร่ที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่าเราหยุดละ
18เราเหมือนเจอคนเยอะเจอคนต่างวัยเยอะเรามีเพื่อนต่างวัยเยอะจนทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มแล้วอะมัน
ใช้ชีวิตเร็ว
หลายคนชอบบอกผมว่าผมดูแบบมีวุฒิภาวะมากกว่าคนในวัยเดียวกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
เวลาแบบพูดจาอะไรเงี้ย
พอเราใช้ชีวิตมาสุดแล้วจากที่ฟังมาดูเป็นคนทำอะไรไวหมายถึงว่ารู้ตัวเองไวอ่ะโอเคเที่ยวเที่ยวเที่ยวอิ่มปุ๊บหยุดเป็นภาวะก็ปุ๊บไปเที่ยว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 ก็ไปหาหมอแล้วก็หยุด
ใช่ใช่ใช่เอาหัวจุดตัดเลย depress เออ หยุด
อืม
ก็คือ
ก็ดีนะ
ถือว่าเป็นคน recheck ตัวเองตลอดเวลา
ใช่ตอนนี้เป็นนักร้องแล้วเต็มตัวเลย
อืม ครับ ก็มีทำวงชื่อว่า Baby My Candy มีทำซิงเกิลของตัวเองด้วย
ใช่
อ้าวทำกับแฟนเธอปะ
อ๋อเหรอ พี่ชิน produce ให้ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมล่ะ
เพลงอะไรเอ่ย
ใช่ใช่ ลองคุยครับ
ลองคุย
ลองคุยดูไหมรับรองว่าดีไม่ต้องแอบคบเพราะแฟนไม่มี
ลองสักท่อนไหม
นิดหนึ่งได้ไหม
เธอขอบอกขอขายของให้น้องเลยน้องเต้นดีดีมากอันนี้พูดเรื่องจริงพี่ชินชมว่าน้องเต้นดีมาก
หรอ
Dance on the floor
เอาสอนไหม
สอนได้
สอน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 มา
ลองคุยดูไหมรับรองว่าดีไม่ต้องแอบคบเพราะแฟนไม่มี
เฮ้ย
เอ้ยง่ายอยู่
ง่ายเหรอ
อ่ะมาพร้อมนะ
ลืม
เอาแค่นี้นะเดี๋ยวที่เหลือผมโซโล่
ได้ ลองคุยกันไหม
ลองคุยดูไหมรับรองว่าดี
บอกกันไหม
ดูไหมรับรองว่าดี
ไม่ต้องแอบคบเพราะแฟนไม่มีมัวแต่คิดไม่ลองสักทีระวังจะเสียใจ เสียใจ
พร้อมเรียกคุณ baby เดเลยที่รักเรียก my lady ไม่มีเบื่อแล้วเท Never make you cry.
You cry I
เพลงนี้ฟังตั้งแต่
เออ
demo ฟังตั้งแต่แรกเลยเพลงนี้ชอบมากให้น้องฝากผลงานดีกว่า
เฮ้ยแต่ ไม่เพลงติดหูมาก ฝากผลงานหน่อยช่วงนี้มีผลงานอะไร
ฝากได้หมดทุกอย่าง
ครับผม
บ้างเริ่มเลย
เลยฝากผล
นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวซีรีส์ Return Man จะ on ช่วงกุมภานะครับทาง VIU นะครับหรือว่า Viu นะครับแล้วก็กำลังจะถ่ายทำ
อ่ะ
Wish Me Luck นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเรื่องนี้คือผมเป็นนายเอกส่วนพี่นาเป็นพระเอก
เธอเล่นเป็นนางเอกใช่ปะ
ใช่ผมเล่นเป็นนายเอก
มีเรื่องอะไรจะเมาจะเอ่ยปะฉันอยากรู้มากเลยอ่ะเขาแบบมีความ
เมาหน่อยสักกลุ่มหนึ่งมา
อยากรู้
ในวงเล่านะ
เออมา
วงเล่าไหมอ่ะ
เอาแบบสับสับสนุกสนุก
เขาเป็นคนที่หล่อแต่รั่ว
ยังไง
ถ้าเขาเริ่มเมาเขาจะเริ่มรั่วเขาจะเริ่มไปนู่นไปนี่เดินไปนั่นเดินไปนี่ยุให้คนนั้นกินยุให้คนนี้กินบางทีก็กอดคอแล้วก็จับ
feel ปั่น
เอาเหล้ากรอกปากอะไรเงี้ย
จะแดกให้เส้นเลือดตาแตกเลยกูอะถ้าเขากรอกอะ
เป็นคนแบบ คือส่วนทางกับหน้าตามากแต่ว่า entertain เก่งนะ
จริงเหรอ
entertain เก่งนะ
อุ้ยเธอ
แล้วเราสามารถที่จะแบบ say hello หาเขานี่มีอะไรอย่างเงี้ย
ได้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 
เอ้ย
มันนางติดเกมไม่รู้ตื่นยัง
อ่ะให้อีก3ตื้อถ้าไม่ได้ก็คือเขาอาจจะไม่ว่าง
นะโทรมาแล้วโทรมาแล้ว ฮัลโหลพี่นะอยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเหรอสะดวกคุยเปล่า
สะดวกทำไมอ่ะ
โอเคเปิดกล้องหน่อยเปิดกล้องหน่อย
พี่นาสวัสดีครับเป็น FC นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรายการอยู่
ถ่ายรายการอยู่ค่ะ
พี่นามีคนบอกว่าพี่นาเป็นคนรั่วมากจริงไหมให้แก้ข่าวนิดนึงมีคนเมา
เมาแล้วรั่วจริงไหม
พี่นาจะฟิวแล้ว
ต้องรอดูเอง
พี่นาวันหลังไปคอมมอนไหมเดี๋ยวไปเจอกันที่คอมมอน
พี่แนมออกรายการเราไหมคะ
โอ้โห นี่ช็อต feel ได้อยู่แล้ว
เอ้ย
เอ้ย
อย่ามาทำหน้าดื้ออย่ามาทำหน้าดื้อได้ไหม
เดี๋ยว
เข้านะ
ติดต่อไปนะ อ่ะกูว่ากู
พี่นาเปลี่ยนเป็น iPhone 14 Pro Max 512 สี Deep Purple ได้แล้วจะได้แบบจะได้ชัดๆ
เดี๋ยวค่อยคุย
โอเคไม่เป็นไรพี่นางั้นเดี๋ยว
เดี๋ยว
เจอกันเนาะ
เจอกันเดี๋ยวนัดเจอกันนะพี่นานะ
ขอบคุณมากเลยบ๊ายบายค่ะสัวัสดีค่ะ
บ๊ายบายคร บ
ครับผม
ไม่แล้วการที่เล่นเป็นนางเอกอย่างเงี้ยวงแคนก็ต้องเรียบเนียนเข้าใจไหมล่ะก็ต้องกังนำคลินิก
เราต้อง ขอบคุณกังนัมคลินิกมากๆที่มีโปรโมชั่นดีๆให้กับเรานะคะ
เห็นไหมล่ะ จริง ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแค่ add ไลน์
add กังนัมคลินิกไปเลยจ้ะ
สุดๆก็ได้รับเลเซอร์ขนรักแร้ 1 ครั้งฟรีมูลค่า699 บาทสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นนะครับอย่าลืมเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นเพราะที่กังนำคลินิกใครๆก็สวยได
ฟรีหนึ่งครั้ง 99 บาท ใหม่เท่านั้น อย่าลืมนะ ใหม่เท่านั้นเพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้ค่ะ
้ เห็นไหมล่ะ
สวยจริงครับ
เอ
<laughs> เฮ้ย
หอมนะ
อ่ะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้านเสือด้วยนะคะเสือเอกมัยนะจ๊ะ
หรือภาษาอังกฤษ
ไทย
Tiger เอกมัย
หรือภาษาพม่า
จ๊ะเอกมัยหรือ
ชาร์จเอกมัย ภาษาลูหรือสูเอกมัย
ขอบคุณร้านเสือเอกมัยครับ
ได้เลย
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมาก
นะฮะ
ขอบคุณเฟียสด้วยน
ค่ะขอบคุณเฟีย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณมากครับฝากติดตามผลงานน้องด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe ในช่อง
Lillypantila Official นะคะฝากรายการแปลกๆป้าด้วยจ้า
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนนะครับ
ฝาก Facebook แปลกๆป้าด้วยนะคะอัปเดตตลอดเวลา
แล้วก็จะมีไม่ได้มีแค่คลิปนะมีรูปมีอะไรที่แบบรีบางทีหน้าอย่างเงี้ย
เนาะ มีรูปใดๆ
ก็มีลงเลยสับๆไปแชร์ต่อก็ได้นะจ๊ะไปฝึกเป็นมีมจ้ะ
อยากฝาก YouTube ด้วย
มา
ผมกลับมาทำ YouTube แล้วชื่อช่องว่า Fiat ครับ FIAT ฝากทุกคนติดตามด้วย
คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรคอนเทนต์ของเรา
ก็เป็นไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ย
เลย
เดี๋ยวก็จะมีรายการออกมาด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามกันว่าเป็นรายการแนวไหน
ใคร
ได้เลยโอเค
โอเคฝากติดตามช่องน้องเฟียสด้วย
ฝากด้วยได้
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณเฟียสมากอีกทีนึงนะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มากนะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ผม